Bhagavatā buddho me nātho, buddhānubhāvena dhammo me nātho, dhammānubhāvena saṅgho me nātho, saṅghānubhāvena mātā pitā me nātho, mātāpitānubhāvena ครูอาจาริยะ me nātho, ครูอาจาริยานุภาเวนะ buddhaguṇaṃ dhammaguṇaṃ saṅghaguṇaṃ mātāpitaguṇaṃ ครูอาจาริยguṇaṃ buddharatanattayaṃ dhammaratanattayaṃ saṅgharatanattayaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ ārādhanānaṃ dhammaṃ ārādhanānaṃ saṅghaṃ ārādhanānaṃ mātā pitā ārādhanānaṃ ครูอาจาริยะ ārādhanānaṃ buddhaṃ pasiddhi me dhammaṃ pasiddhi me saṅghaṃ pasiddhi me mātā pitā pasiddhi me ครูอาจาริยะ pasiddhi me buddhaṃ pasiddhi dhammaṃ pasiddhi saṅghaṃ pasiddhi mātā pitā pasiddhi ครูอาจาริยะ pasiddhi kāyasiddhi vācāsiddhi manosiddhi sabbasiddhi bhavantu me. Sādhu. Sarattaṃ sasenaṃ sabandhuṃ narindaṃ parittānubhāvo sadā rakkhatu tī pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สาธุ องค์ภิกขุสังฆมะ ภันเต อะระหัง ด้วยแก่ จะขออาราธนาพระบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งหมดทุกพระองค์ ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมมาจนถึงพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตร พระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิ บูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ทุกรัชกาล คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระอรหันตสีติสาวก มีหลวงปู่ใหญ่มหาโมคคัลลานะ ผู้เลิศทางฤทธิ์ หลวงปู่สารีบุตร ผู้เลิศทางปัญญา หลวงปู่ศรีวลี ผู้เลิศทางมหาลาภ หลวงปู่อนุรุทธะ ผู้เลิศทางทิพจักษุญาณ บรมครู หลวงปู่หลวงตา เกจิอาจารย์ทั้ง 108 พระองค์ ครูธรรมรู้แต่โบราณ ครูบาอาจารย์แต่ก่อนเก่าจนถึงปัจจุบัน ครูเดชครูยัน คุณครูอักขระพระคาถา พระเจตและพิสมรมงคล คุณพระฤาษีทั้ง 108 ตน ขออาราธนาทั้งพระภูมิเจ้าที่เทวดาพญานาค พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ดูแลพระพุทธศาสนาวัดวาอารามและมเหสักหลักบ้านป่าโพ บ้านโดนโนนลานและที่ไกลที่ไกล และดูแลสถานที่นี้มาแต่โบราณกาล มาร่วมพิธี มาเป็นสักขีพยาน มาอนุโมทนาบุญกุศลนำพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย โดยมีเจ้าภาพศรัทธาประกอบด้วย
ธุ สาธุ
ตั้งนะโม อ่านจบจะไหว้พระพร้อมกันกันนะ Arahaṃ sammāsambuddho
bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo,
dhammaṃ
namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo.
นายจันทร์
คนรับใช้
คนรับใช้
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เทวดา
เทวดา
มารับของไหว้นี้
มารับของไหว้นี้
เพื่อถวายท่าน
เพื่อถวายท่าน
ณ ที่นี้ด้วยเทอญ
ท่านที่นี้ด้วยเทอญ
สาธุ
สาธุ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Buddho arahaṃ buddhaṃ rakkhā, dhammo arahaṃ dhammaṃ rakkhā, saṅgho arahaṃ saṅghaṃ rakkhā, รักษาไว้แล้วด้วยพุทโธ ธัมโม สังโฆ นะโมพุทธายะ นะ เสริมโชค โม เสริมสุข พุทธเสริมโชค ทาทรงลาภยะ เสริมทรัพย์อำนาจวาสนาบารมี สิริมงคลชัยชนะ โภคทรัพย์สมบัติโชคลาภเงินทองทั้งหลายให้หลั่งไหล หลั่งไหลมาเรื่อยๆ ให้เจ้าเก่งกล้า ให้เจ้าซา ให้เจ้าลือ มาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองไปพุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ทางเหนือหลวงพระบาง ภูเขาไฟเวียงจันทน์พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ทางทิศตะวันออก จำปาสัก แหลงแจง ลีบี กัมพูเชีย พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ทางทิศใต้ มาเลเซีย สิงคโปร์ อันดามัน พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ทางทิศตะวันตก ย่างกุ้ง มันดาเลย์ มอระแมง พม่า ยุโรป พุ้นเด้อ พุ้นเด้อ ปาโท ปาโท จังแม่นเก่งกล้า จะแม่นซา จะแม่นเลอ ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุขและปลอดภัย สมหวังสมปรารถนาทุกทิศทุกทางด้วยพุทโธ ธัมโม สังโฆ นะโมพุทธายะ สิทธามัตถุ แสงจ้า กะไชโย สามเทื่อ ไป
โย ชัยโย ชัยโย
น้องไปทางพุทธอันหนึง ไปทางพุทธอันหนึง ยาวขึ้นสูงกี่ละมันยาวก็ได้ มันสิเลยออกพุ่นได้ล่ะ ขึ้นอีก ขึ้นปุ๊บ เออ อีกอันหนึง อีกอันหนึง เออ นั่นแหละ แม่นจริงๆ เอียงมันน่ะ
เอวัง ตวัง วิชโย โหหิ ชยาสุ ชยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเส ปฐวิโปกขเร อภิเสเก สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปโมทติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต
ปทักขิณา ปทักขิณา
นิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ นะโม ชยะ นะมะ ชโย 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 อิติปิโส ภะคะวา คุ้มครองปกปักรักษายาตายามดีวันจันทร์มื้อนี้ เป็นวันชัยศรีสวัสดีลาโภ วันจุดเต เงินทองหลั่งไหลมาสู่เฮือนสู่ซานนี่เด้อ ให้สร้างแล้วไวๆ แล้วง่ายๆ สร้างก็อำนวยความสะดวก ทำงานด้วยความสะดวกสบาย บ่ติดบ่ขัดบ่ข้องบ่คา เทวดา รุกขเทวดา ภุมมเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มาคุ้มมาครองมาปกปักรักษางานนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี เงินทองหลั่งไหลมานะจาริติ โภคทรัพย์หลั่งไหลมานะจาริติ สิ่งอันเป็นมงคลทั้งหลายหลั่งไหลมานะจาริติ ด้วยอรหังพุทโธ อิติปิโส ภะคะวา นะโม ชยะ นะมะ ชโย เอา ชโยอีก
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
รวย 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 รวย
รวย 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 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้าน
เอาพร้อมกันเด้อ ว่านะโมสามจบแล้วก็ถวายทานเลย เพราะว่า ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง วัตเม ทานัง สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จาตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมของที่เป็นบริวารของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร จตุปัจจัยของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่บิดามารดาของข้าพเจ้า และญาติของข้าพเจ้าด้วย สิ้นกาลนานเทอญ
สา
โมทนาถวายภัตตาหารจตุปัจจัย บริวารทั้งหลายเพื่อให้เป็นสิริมงคลแก่บ้านนางใน
ชื่อเจ้าของ
ว่าเลย และบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันทุกคนทุกคนก็ข้าเทอญ
สาธุ
เอามาประเคนถวายสงฆ์มันสาธุ
สาธุ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทะเบียนรถของพระอาจารย์ที่มาทำพิธีตั้งเสาเอกเสาโทให้แอดเนาะค่ะเนาะ กะแอดกะเอาไว้ให้เอฟซีแฟนช่องไว้ถ้าลุ้นเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เลขกะงามงามค่ะ 5404 เนาะค่ะ ก่อนมื้อที่แอดจะตั้งเสาโทเนาะค่ะ เสาเอกเสาโทนี่แอดกะฝันได้เลข 40 กับ 41 ค่ะ กะลองเสี่ยงโชคเบิ่งค่ะ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รวยๆ ค่ะ